ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับผม พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านป้าถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหน่อยๆเอ้ยชั่วโมงครึ่งนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3นะครับ มาดูนะครับว่ามีอะไรมากินนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีมังคุดนะครับ แล้วก็มีปลาเผาเอาลงไป2ชุดปลาเผา2ชุดนะครับผมกินเขาอ่ะเดี๋ยวให้หมวยเอานั่นเอามาอีกชุดหนึ่งมีปลาเผา มีมังคุดนะครับผม ตอนนี้เราก็มาเจอลุงม็อกแล้วนะครับอุ้ยว่าหันแก่เสียลุงม็อกสวัสดีครับผมป้าถอนสวัสดีครับ
หวัดดีไม่อยากได้อยากได้ในแขน
ไอ้หยังนะแขน <laughs> อย่ามาจับด้วยนะมันสิลอก <laughs> ปลาเผานะครับ วันนี้มากินปลาเผา
บอกเอามาดูนะเฮ็ดนะแก
หิวข้าวป้าถอนไปทำอะไรมาเมื่อกี้ทำไมนอนเมื่อกี้
ฉีดยา
ฉีดวัคซีนนี่ยังป้า
เอ็กตา
แอตตาโอ้โหได้ไปโซ่ไหมมึงป้าโอ้โหฉีดแอตตานะครับ
ใครจะว่ายังมาเจ็บมันสิเจ็บตอนไหนมาลูกอ้าว
เอา
เอิญยังสิมาหา
ป้าถอนบอกว่าบูมน้อยอยากกินอันเฮ็ดว่าสั่นโอ้
นึกว่าตะมกบ่ไปกินยังบ่แกงมากินแกงเฮ็ดนี่แหละเนาะ
ตายตาย ไอ้ยังกระไดป้าบ่ยากดอกป้าคือบ่นอนพักผ่อนก่อนนี่นอนก่อนก็ได้
เอา
จึงมากัน <laughs> ป้าน่ะ
เขาแบมได้เขาบ่เข้ามาบ่
แกงเห็ดนะครับ ขอบพระคุณป้าถอน
มอกมีดเดี๋ยวเอามาเหลาตีน
ก่อนที่บูมจะมาบูมโทรมาหาป้าถอนบอกว่า อยากจะ
เบิ้ง
อันกินแกงเห็ดว่าสั่นว่าแล้วกำไปหามาให้โอ้ย
ผมเอาทั้งอันนั้นมาเลย
เขาเรียกว่าเห็ดอะไรครับอ่ะ
เห็ดอันนี้เห็ดหามฟาน
เห็ดเองก่อน
เห็ดหามฟาน
เห็ดหำฟาน
อันนี้เห็ดละโงก
อ๋อ
ฮะ
ใครสนใจเสื้อสั่งได้นะครับเสื้อจากร้านบูมน้อยนะครับ
ไม่ให้
ไม่ให้ <laughs> ไปสั่งพีวิไป วันนี้มีเดี๋ยวได้จอยมีใครบ้างลูก วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะลุงเดี๋ยวผมอ่านก่อนอ่ะจอยอ่านหน่อยลูกว่ามีใครบ้างครับ
มีพี่พัดค่ะ
มีพี่พัฒ
พี่พัดมีเสื้อผ้ากางเกงเม็ดมะม่วงคุกกี้ถังค่ะ ให้แม่สาป้าถอนแล้วก็ชาวบ้านค่ะ แล้วก็มีพี่บันนี่ ขนมคุกกี้20ห่อให้แม่สาป้าถอนชาวบ้านค่ะ
พี่บันนี่
พี่ละพีค่ะ ให้ชุดนอนป้าถอน
พี่ละพี
ใช่พี่เป็ดกุนเชียง ให้พ่อแบมกับพี่ส้มโอค่ะ
พี่เป็ด
ใช่ พี่คาเนมนะคะ ให้เสื้อแม่สาค่ะ
ให้เสื้อแม่สาวิตรีพี่การเนมเนาะ
ใช่ ค่ะพี่คาเนมแล้วก็พี่กระจกเงา
พี่กระจกเงา
มีเสื้อผ้าให้ตามอบพ่อแบมแล้วก็มีบ๊วยค่ะ
มีใครอีก
มีพี่ถั่วพูให้
พี่ถั่วพูก็มีโอ้โห
<laughs> มีค่ะพี่ถั่วพูให้เม็ดมะม่วงแม่สา มีพี่ลิซ่านะคะ ให้ชุดเซ็ตบ่าวถอนค่ะ
บาวหิน
บ่าวถินค่ะ
เอ้ย บ่าวดิน
บ่าวถอน บ่าวถอน หยอกหยอกอ่านต่อลูก
ให้บ่าวดิน
ของฝากเยอะอยู่นะ
จะ
พี่เล็กเบญจวรรณค่ะ
ไปหาเห็ดมากันเมื่อกี้เราเดินไล่
พี่เล็กเบญจวรรณ
ให้เสื้อตะม็อบ
มันหันยังไม่ลงมาเลย
ค่ะ พี่ชุติการนะคะ
จะลงมาแล้วบอก
ให้ชุดนอนป้าถอนค่ะป้าอุ้มค่ะให้ปลาหมึก3 กิโลป้าถอนแม่แบม และก็แจ๊ดค่ะ
อ๋อปลาหมึก3 กิโลป้าอุ้มอ๋อขอบพระคุณมีแค่นี้มั้ยปะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อ๋อเยอะมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม นี่ขอบพระคุณพี่พัฒนะครับ
เดี๋ยวพี่แบ่งเองเป็นไร
พี่บันนี่นะครับพี่ละพีพี่เป็ดพี่กาเนมพี่กระจกเงาพี่ถั่วพูพี่ลิซ่านะครับพี่เล็กพี่ลิซ่าฮอลแลนด์เนาะพี่เล็กพี่ชุติการหรือว่าอันลูกหนุนเนาะพี่ลูกหนุนแล้วก็ป้าอุ้มอุ้มนะครับผม นะครับผมขออนุโมทนาบุญนะครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับเอาประตูเปิดไว้ <laughs> ปิดนะลูก
ไปปิดนะฮะ
ตอนนี้พี่หมวยกำลังแยกนะครับก็ขอให้
แยกก่อนแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแจกชาวบ้าน
ผู้ใหญ่ใจดีร่ำรวย ที่เหลือก็จะเป็นแจกชาวบ้านนะครับ
แยกก่อนว่าของใคร จะได้ไม่สับสน
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อนะครับพี่น้องครับผม ผู้ใดเสียมากก็มาหาผมหน่อยเด้อบ้านนี้ ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบพระคุณป้าดอนเนาะ
แมนป้าดอน
ป้าดอนโทรมาหาบูมน้อยบอกว่าอันซื้อขึ้นบักข้อให้
บักเมา
บักเมาบักเมาบักคอพะสันบักเมาไม่ยังนี่มาจอบไม่ยัง
ได้ข่าวว่าเจ้าท่องป่องไปหาด่าคนบอก
ผู้ใดกันคือว่าสิมาหาบูมน้อยเนาะมื้อนี้เนาะอยู่ไสละบานนี่ <laughs> เพิ่นมาบ่ได้ดอกเพิ่นย้าน FC เพิ่นเครียด
พี่ถั่วตาหักเนาะ
พี่ทัวร์ให้แม่ขา
พี่ถั่ว
เออ
เฮ็ดอุปุย
ให้แม่ขา
เดี๋ยวบูมน้อยจะพาเดินไปถ่ายร้านส้มตำนะ
ไปหาพี่
เดี๋ยวพาไปหาพี่วินะครับผม เบ้ยกางเกงไหม
อะ
กางเกง
ขาดบ่
กางเกง
โอ้ยซิ่งแสดงเก่ง
อันนั้นเป็นร้านส้มตำร้านพี่วินะครับ
เอ้าผู้ใดเอามอไซค์มาแจก
เพิ่นตำหุ่งอยู่บ่ขี้ข้านยางมันลม <laughs> นะครับนี่คือบริเวณบ้านนะครับ บริเวณบ้านป้าถอนนะครับวันนี้คือแบบน่าอยู่มากเลยช่วงนี้นะ
ให้พ่อแบม ให้พ่อแบม
ไปฉีดวัคซีนมานะครับป้าถอนนะครับผม
ใครบ่เจ็บแมลงนี่แหละค่ะเบิ่ง
ฉีดวัคซีนมา
ตามม็อบ
เดี๋ยว
ตามม็อบ
อีกสักหน่อยนะครับก็ จะขึ้นไปเอาของไปฝากแม่สาวิตรีเนาะนะครับ
กินเขาทางนี้ก่อนหิวแห้ง
หิวข้าวแห้งพี่น้อง
ปลาถอนปลาถอน
สั่งตำบะฮุงมากิน
ล้างเห็ดก่อนเด้อ
มีตำบะฮุงมีปลาเผาแล้วก็
พี่ชุติการให้ปลาทอน
แกงเห็ด เบย
ป้าถอนมาเบิ้งของฝากของป้าถอนผู้เดียวเนี่ยป้า
ใส่
ของพี่เรียกให้
ปืดคุกกี้ถัง
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
จังไดยังสิกินเหลือนี่บุ้ย
พี่พาดให้ปลาทอน
อันนี้พ่อแบม
หยอกหยอก
พี่พาดให้ปลาทอนค่ะ
พี่แม่นเบิร์ดนี่เดี๋ยวแยกอยู่แยกอยู่
อันนี้กับพี่พัดกับ
เดี๋ยวใส่วันแรกนี้ก็จะเป็นเซตอยู่นะคะ อาทิตย์ต่อไปก็จะเสื้อก็จะอีกชุดหนึ่งกางเกงก็จะอีกตัวหนึ่ง
พี่พัดให้แม่สา
อันนี้พี่ผิน
มีไผเกาะ
พี่ผินแป๊บนึงแยกอยู่
พี่กางเกงให้แม่
กำลังนั่งแยกครับ
แม่สา
สา
อันนี้ก็ส้ม
มีหลายอย่างหลายแนวนะครับวันนี้ป้าถอนไปฉีดวัคซีนมานะครับ
กับผู้ใด
มาหอดแล้วนอนหลับอยู่โทรหาผสมโอเบิ่งเอ้ยพี่สมโอไหม
โอ พี่ แม่แบมพี่แจ๊ค
แม่แบมเออหาแม่แบมโทรหา
ส้มโอ แม่แบมพี่แจ๊ด แล้วก็พี่ส้มโอ อันนี้น้องพลอย
อันนี้ก็เม็ดบกม่วงป้าถอน
น้องพลอยหลานป้าถอน พี่กระจกเงาให้น้องพลอย
อ่ะพี่พัดให้ป้าถอน
อันนี้พี่พันธ์ให้ป้าถอน
โอ้เม็ดมะม่วงนะครับโอ้เขียน
นี่ค่ะแม่สาไปแล้ว
พวกเราจะเขียนไปหมดทุกคนนะครับผม
กางเกงไม่สังคม ค่ะล้าง อ่ะอันนี้กางเกงจะมาแจกของจะนี่ค่ะที่เหลือก็จะเป็นแจกชาวบ้านในหลังเนี้ยค่ะ เป็นขนมคนละห่อคนละห่อกางเกงคนละตัวคนละตัว
ที่เราจะเป็นแจกชาวบ้านเนาะ ขอบคุณคุณพี่พัฒน์ด้วยนะครับ
คนไหนไม่ทันก็ได้แต่ขนม เอาไว้ให้แม่ดอนด้วยเนาะชุดนึงเนาะ
เออแยกไว้ให้หลาน
เดี๋
ให้แม่ดอนเด้อนี่เด้อ
ยวถ้าเป็นรอบหน้าเดี๋ยวบูมจะเป็นเจ้าภาพเองนะครับเดี๋ยว รอบหน้าเนาะเข้ากะ
แม่หมวยเอาเสื้อผ้ามาให้หลานแม่ดอนด้วยนี่เต็มกระเป๋าเลย
อ๋อเสื้อผ้ามาให้ร้านไม่ดอนนั่นติ
ใช่เด็กๆอะค่ะเป็นของโอชาลินดาที่แบบที่ยังไม่ใส่ก็มี
โอ้ บอหมายถึงรอบหน้าเดี๋ยวพวกเราร่วมเป็นนั้นเลย
จ้ะแต่ว่าอันนี้หมวยก็เอามาเป็นเสื้อผ้าก็มี
ก็เอาเงินจากกำไรที่ส่วนเราขายผ้านี่แหละเดี๋ยวบูมน้อยจะทำเป็นเขาเอิ่นยังก่อนคือเป็นกับข้าวหมอป่ะ
ขนมเป็นบางส่วนหมวยก็เอามา
ถ้าว่ากับข้าวหมอก็เป็นของที่มันแบบ
อันนี้พ่อแบม
สามารถแบบกินได้ทั้งหมู่บ้าน
โอ
นะครับในส่วนนี้ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะครับแล้วก็ เขาเอิ่นว่ายังก่อนมันไม่ได้เยอะแต่ว่าค่าทางจิตใจนะพี่น้องเนาะนะครับ มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับผม
ของแซ่บ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับผมป้าถอน
เดี๋ยวจะได้บอก
ขอบคุณแม่ๆทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ
<laughs> ครับขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณบุญน้อยด้วย